เรานอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว เสียงสะอื้นเบาๆ มันดังมาจากท่อส้วมในห้องน้ำ ตอนแรกคิดว่าหูฝาด แต่พอแนบหูฟัง เสียงนั้นชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนใครกำลังร้องไห้อยู่ข้างใน เราพยายามกดน้ำ ล้างโถ แต่มันก็ยังอยู่ แถมบางคืนเสียงดังจนเราต้องลุกขึ้นมากลางดึก คืนก่อนเสียงสะอื้นเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ หนาว หิว ขนเราลุกซู่ไปทั้งตัว เราตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าแม้แต่จะมองลงไปในโถส้วม ปล่อยให้มันดังอยู่แบบนั้น วันรุ่งขึ้นเราเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนเราหน้าซีด บอกว่าเคยมีเด็กหายไปในท่อระบายน้ำใต้ตึกนี้ ตั้งแต่นั้นเราไม่เคยเข้าห้องน้ำนั้นตอนกลางคืนอีกเลย เพราะรู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง